สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีอาคารพาณิชย์ประกาศขายมาให้ทุกท่านได้ชมอีก อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่แปลงนี้ก็จะเป็นที่สองโฉนดนะครับ ห้องละสิบหกตารางวา ติดถนนรอบเมืองในเขตในคูเมืองลำพูนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นถนนรอบเมืองใน บริเวณด้านหน้าของร้านก็จะกว้าง ห้องละสี่เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังขายอุปกรณ์เสริมสวยอยู่นะครับ ก็มีสินค้ามากมายภายในร้านนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตู้แช่ มีอ c เซสซอรี่ต่างๆที่วางขายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตู้ไฟฟ้า อีกหน่อยเขาจะเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับ นี่นะครับ บริเวณด้านหน้าร้าน คูเมืองลำพูนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะครับ ถัดไปด้านข้างก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า อีกล็อกถัดไปก็จะเป็นคลินิกหมอแล้วก็มีร้านเสริมสวยนะครับ ตรงพื้นที่ด้านหน้านี่ ต่อออกมานะครับ มีประตูม้วนนะครับไว้สำหรับวางของเพิ่มได้อีกนะครับ บริเวณด้านหน้า ได้พื้นที่มาอีกหลายตารางเมตรเลยนะครับ ประมาณยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับ ห้องนี้เคยรีโนเวทมาแล้วนะครับ ตึกนี้ เปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะครับ ทาสีใหม่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านใน ด้านหน้าจนถึงด้านในสุดก็ประมาณสิบหกเมตรนะครับ จนถึงห้องครัว จากด้านหน้าจนมาถึงกำแพงตรงนี้ประมาณสิบสี่เมตรนะครับ และภายในห้องครัวก็มีพื้นที่ ยาวต่อไปอีกสองเมตรนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่แปดคูณสองครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็ยังเก็บของอยู่นะครับ อาคารนี้ประกาศขายในราคาหกล้านห้าแสนบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจจะเซ้งของทั้งร้านเพื่อ ทำกิจการต่อนะครับ ก็ลองมาคุยกันก่อนได้นะครับ ของภายในร้านเยอะมากเลยนะครับดำเนินกิจการมาแล้วประมาณ เกือบเกือบสิบแปดปีครับ มีฐานลูกค้าเยอะมาก ที่ขายเนื่องจากเจ้าของจะนำเงินไปชำระหนี้แหละครับ แล้วก็จะไปทำ อ่ามีกิจการอื่นด้วยนะครับ เราพูดกันตรงๆนะครับ ตรงชั้นล่างนี่ห้องโถง สูงมากเลยนะครับ ปลอดโปร่งนะครับ ถ้าท่านใดเซ้งก็ ชั้นนี้ก็ยกให้หมดเลยนะครับ รวมทั้งของภายในร้าน อันนี้ก็เป็นทางเดินขึ้น ชั้นลอยนะครับ จะขึ้นได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่เราปิดไว้ข้างหนึ่งเพื่อบังคับให้ขึ้นทางด้านเดียวนะครับ เพื่อสะดวกในการ control นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในบริเวณ ชั้นสองของอาคารพาณิชย์นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นส่วนของการเก็บของอยู่นะครับ ตรงนี้ที่เป็นรอยคราบน้ำตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อก่อนเคยมีหลังคารั่วนะครับ แต่ตอนหลังนี่เจ้าของก็ได้ปรับปรุงหมดแล้วนะครับ รีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนอะไรหมด ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานี้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ อ่า มันเป็นส่วนของไม้อัดนะครับ ยังไม่ได้แก้ไขก็เลยปล่อยเลยตามเลยไปนะครับ อันนี้ในมุมจาก ชั้นสองนะครับชั้นลอย คัทเอาท์ในส่วนของ control ไฟฟ้านี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าสิบห้าแอมป์นะครับ ติดแอร์ได้นะครับ สามารถติดแอร์ได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาในส่วนของชั้นสามนะครับจะมีห้องน้ำสองห้องนะครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปชั้นล่างสุดก็มีห้องน้ำ เหมือนกันนะครับ มีห้องน้ำสองห้องนะครับแต่เรา ใช้แค่ด้านเดียว นี่นะครับเป็นส่วนของชั้นสาม อันนี้ก็แก้ไขในเรื่องหลังคาไปหมดแล้วนะครับ หลังคาข้างบนเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแต่ตอนนี้คือ มันจะมีโครงอันเก่าอยู่ที่ยังไม่ได้รื้อออกนะครับ จะมีห้องน้ำสองห้องนะครับนี่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านเจ้าของไม่มีเวลาขึ้นมาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องรีโนเวทใหม่นะครับ ถ้าท่านใดจะทำเป็นห้องนอนก็สามารถกั้นฉากตรงนี้ได้นะครับบริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นห้อง คนละฝ้ากัน ตอนหลังก็ทุบทะลุเป็นห้องทำ เวิร์กช็อปนะครับเป็นห้องประชุม นี่นะครับมีสอนทำเกี่ยวกับผมต่างๆ ผ้าม่านอะไรนี่ก็แถมให้หมดนะครับ นี่ครับ ติดวอลเปเปอร์ มีแอร์ให้ด้วยนะครับสองตัว แถมให้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีแอร์อยู่นะครับ ครับภายในห้อง ห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะครับก็ขนาดประมาณ แปดเมตร คูณแปดเมตรนะครับ ประมาณหกสิบสี่ตารางเมตร โอเคนะครับ ราคาขายนะครับ ที่บอกไว้นะครับ อาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่ง ติดถนนรอบเมืองในในเขต เทศบาลเมืองลำพูนนี้นะครับ ราคาขาย หกล้านห้าแสนบาทนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจ อยากเซ้งทำกิจการต่อ ก็ลองมาคุยกันได้นะครับ ถ้าเซ้งแล้วก็พร้อมกับสินค้าทั้งหมดภายในร้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ